กลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วงสุดท้ายเปิดสายกัน เดี๋ยวเราจะเปิดสายนะครับท่านผู้ชมทางบ้านที่มีปัญหาหรือว่าอยากถามคำถามหรือมีที่ดินทำอพาร์ตเมนต์ได้ไหมเสือนอนกินได้ไหมเดี๋ยวโทรมาคุยกัน แต่ก่อนหน้านั้นผมอยากให้ดูหน้าตาอาคารหน่อยว่าพอสร้างมาจะเป็นไงใจจะได้ชื้น
อ่า โอ้โอเค
ก็เมื่อกี้นี้เห็นแปลนแล้วใช่ไหมมีสองประเภทสองห้องนะครับห้องชั้นหนึ่งมีกี่ห้องนะแปดห้องแปดห้อง
แปดห้องครับแปดห้อง
เนี่ยหน้าตามันจะประมาณนี้เห็นไหมคุณสังเกตไหมมีแบ่งซ้ายแบ่งขวาและตรง
อ่าเรามาดูกัน อ่า
อ่า
กลางเนี่ยเป็นกระจก
เป็นกระจก
ทางเดิน
ก็คือเข้าตรงทางเดินไม่ให้มันมืด
ทางเดินทางเดิน
เอาแสงเข้าธรรมชาติเข้าทางเดินประหยัดไฟครับ
นะครับ นี่ด้านหน้า
ด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเมื่อกี้บันไดใช่ไหมมันเลยต้องเป็น
ของที่เรา อ่า
อ่า
ทึบๆอืม
นี่ฝั่งเนี้ยนะรูปด้านเราก็จะประมาณเนี้ยเห็นไหมมีไอ้ตันๆเนี่ยเป็นห้องน้ำ
อ่า ครับเรียบๆอืม
ครับ
และตรงที่เป็นตัวราวระเบียงเนี่ยนะครับก็เป็นราวระเบียงออกมาได้นิดหน่อย
ครับ
อืม
นะ
ครับ
ดูอย่างนี้ก็ขึ้นมาแล้วโครงการของเรานี่ผมให้ดูตัวอย่างหน้าตาอาคารนิดหน่อยเห็นไหม
โอ้โห
ครับ
เขาก็มีเล่นเลยนะเล่นนะว่าเอ้ยมีหุบเข้าไปคุณเห็นไหมตรงระเบียงตรงไอ้ตรงอะไรต่างๆหรือตรงกลางเนี่ยผมอยากให้เห็นเลยว่ามันมีทางเดิน
เป็นเคสเลยนะอ่า ครับ
รูปทางขวารูปทางขวา
ซึ่งเขาเปิด เปิดโล่งใช่รูปทางขวา
อัน
ใช่ไหมฮะรูปทางขวา
อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราไปปรึกษาพวกแบบนะครับว่าในคอนเซ็ปต์ของโรงแรมจุดขายอะไรนะครับ
หรือสุดท้ายแล้วดูอย่างนี้ดูภายนอกไปแล้วข้างในล่ะ
อ่าอยู่ที่ตกแต่ง
อ่าอันนี้ผมเล้าอารมณ์เลยเห็นไหม
อ่า
ข้างบนง่ายๆนะ
ฮิปอย่างฮิป
ฮิปเท่
อย่างฮิปห้องน้ำเขียวๆเหลืองๆ
อ่าได้ได้อยู่แล้วเท่
เท่เลยและถูกๆผมอยากรู้แล้วจบสุดท้ายแล้วว่ามันจะนอนกินได้ไหมคุณส่งให้มันจะเป็นไงคุณโทนี่
เรโทร อันนี้ไฮไลท์อันนี้ไฮไลท์
เออคืองี้มันมันมีหลักง่ายๆอยู่นะครับเวลาเวลาเราคิดก็คือว่าอย่างแรกเลยคุณต้องดูก่อนว่าที่คุณที่เมื่อกี้เราเราทำมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าจะได้ข้ออย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งชั้นเนี่ยคุณได้กี่ห้อง อย่างเมื่อสักครู่นะครับถ้าดูในแปลนเนี่ยเรามีทั้งหมดห้าชั้นแต่ข้างล่างเราเป็นที่จอดรถ
ตัดไป
เราก็จะเหลือสี่ชั้น
สี่ชั้นชั้นละแปดห้อง
สี่ชั้นชั้นละแปดห้องก็คูณเข้าไปเป็นจำนวนกี่ห้อง
อ่า
แล้วก็เรามาดูว่าในท้องตลาดเนี่ยเขาปล่อยเช่ากันห้องละเท่าไหร่ เราก็ตั้งเป็นราคากลาง
ครับ
สมมติสมมตินะครับสมมติ สี่พัน ต่อห้อง
อืม
ก็เอาจำนวนห้องสมมติเหมือนกันว่าถ้าตึกเรามีร้อยห้องเวลาคิดเนี่ยให้คิดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เขาเรียกว่า occupancy ใช่ไหมครับ
เอ้ยทำเลดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เหรอยังไง
อ่า
อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ
คิดร้อยได้แต่ว่าถ้าเกิดมันมีมีปัญหามีคน
ความเป็นจริงแล้วอ่ะ
lay off ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนมัน
อ่า average average โดยประมาณโดยประมาณสิบนะครับ
drop ลงเนี่ยเออเราควรเราควรจะคิดที่แปดสิบ ถ้าถ้ามันถ้ามันได้เยอะกว่านั้นก็ถือเป็นกำไรแต่อย่างน้อยๆถ้าถ้ามันอยู่ที่แปดสิบเราก็ยังใจชื้น
อ่า อืม
อืม
นะครับผมคูณมาได้เท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเอาอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นรายได้ต่อเดือนต้องไปหักค่าใช้จ่ายอีกหลาย
ค่า
อืม
คนบอกเฮ้ย
พนักงานค่าไฟ
ค่าใช้จ่ายอะไร
ค่าพนักงานค่าไฟค่ายามค่า
ใช่ มันมีหลักคิดง่ายๆถ้าคนแบบเอ้ยเราไม่เคยทำอพาร์ตเมนต์น่ะผมจะรู้ได้ไงผมต้องมีใครบ้างวันนี้คุณทำที่เขาอยู่ใช่ไหมครับพอคุณทำที่เขาอยู่เนี่ยคุณต้องอำนวยความสะดวกเขาเรื่องอำนวยความสะดวกมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องเรื่องแรกนะอ่ะคุณเองเนี่ยต้องหาคนมาเช่าคุณก็ต้องมีพนักงานคนหนึ่ง
จิปาถะ
คอยหาคนเหมือนทำตลาดเหมือนอ่าเหมือนแอดมิน
แอดมิน แอดมินรับเรื่องธุรการครับธุรการอืม
ไอคนนี้แหละ แล้วเราก็มีรายได้จากการเก็บค่าเช่าเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ต้องเป็นคนเก็บค่าเช่าด้วยถ้าอพาร์ตเมนต์เราไม่ใหญ่มีคนเดียวพอ
ใช่ ใช่ก็ไล่
อืม
นะครับ
ไล่เก็บค่าเช่านะตรงนี้
อันที่สองถ้าเราให้เขามาอยู่นั่นหมายความว่าที่เราต้องสะอาด
อืมเมด
จะสะอาดต้องมีแม่บ้าน
แม่บ้าน
อ่าพอมันสะอาดก็มีแม่บ้านถ้าตึกเราไม่ใหญ่
ประจำด้วยนะประจำด้วยนะประจำ
ใช่ถ้าตึกเราไม่ใหญ่เนี่ยเราอาจจะมีแม่บ้านแค่หนึ่งคนเพราะเราทำความสะอาดแค่ส่วนกลาง
หนึ่งคน เออ
ก็ถูตรงทางเดินถูตรงบันได
เก็บขยะอะไรเงี้ยเออ
ทำความสะอาดในลิฟต์ นะครับอีกอันนึงคือพออยู่แล้วเนี่ยสะอาดและสบายและต้องปลอดภัยก็ต้องมีรปภ
นะครับ ปลอดภัย
นะครับอ๋อมีสายเข้ามาครับ
อ้าวมีสายเข้ามาแล้ว ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอดีสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการทำอพาร์ตเมนต์นะคะว่าต้องมีเงินลงทุนประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถทำอพาร์ตเมนต์ได้อะค่ะ
อ่าแล้วก็พูดพอดีเลยเมื่อกี้นี้
แหมเหมือนพูดมาปิดช่วงสุดท้ายของเราพอดี
พูดพอดีเลย
เออ
คุณโดนี่ว่าไงดี
คือเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องถามว่าที่ดินเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่เราต้องมาดูว่าข้อกำหนดทางกฎหมายเนี่ยของที่ดินของคุณนะครับมันสร้างได้กี่ชั้นและมันเป็นพื้นที่กี่ตารางเมตร
ครับ ศักยภาพของที่ดินนะครับอืมนะครับต้นทุนของเรา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันไม่จำกัดนะครับว่าคุณจะมีสิบล้านก็ทำอพาร์ตเมนต์ได้
เรื่องหนึ่งด้วยที่ดินซื้อหรือกู้ไหมหรือเป็นที่มีอยู่แล้ว
ผมอยาก
อ่า
อ่า
รู้ถ้าอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กประมาณอ่าจะได้รู้พอรู้กรอบคร่าวๆ
ประมาณโดยภาพรวมๆประมาณ
ประมาณเหรอครับต้องเดี๋ยวผมถามนิดนึงไม่ทราบผมคุณอะไรโทรเข้ามาครับ
ห้องละก็ได้นะ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้านะครับ
คุณฟ้าใช่ไหมครับคุณฟ้าที่ดินของคุณฟ้าเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
แถวไหน
แถวนั้นเนี่ยอพาร์ตเมนต์เขาปล่อยเช่ากันห้องเท่าไหร่ครับ
อืมคือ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 ยังไม่ได้สำรวจสถานที่
พอทราบไหมฮะ อ๋
ครับครับ
เอ่อรอบรอบข้างค่ะเพียงแต่ว่า
อ
ครับ
พอดีว่ามีที่ดินก็เลยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าระหว่างอพาร์ตเมนต์กับหรือว่าจะซอยห้องแบ่งเป็น
ย่านไหนก็ได้นะ
เป็นบ้านเช่าเล็ก
ทาวน์เฮาส์ขายดี
อ๋อทาว
ๆ
ระหว่าง
ทาวโฮมทาวโฮม
อ๋อทาวน์โฮมเหมือนเทปแรก
อะไรอย่างนั้นนะคะ
เหมือนเทปแรกครับอืม
เออผมผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าคือถามว่าต้องต้องลงลงทุนเท่าไหร่ถ้าแบบเป็นพวก อพาร์ตเมนต์ราคาถูกๆเช่าเดือนละสองสามพันเนี่ยลงทุนแปดเก้าล้านก็ทำได้
สิบล้านถึงสิบล้านเออ
สิบล้านก็ทำได้แต่ถ้าคุณจะปล่อยเช่าประมาณสี่ห้าพันขึ้นไปเนี่ยเงินลงทุนมันจะขึ้นไปเป็นสิบกว่าล้านสิบห้าล้านสิบหกล้าน
ยี่สิบ สิบห้าล้านละครับ
นะครับเพราะว่ามัน
อยู่ที่จำนวนห้องด้วยอะครับครับ
อยู่ที่จำนวนห้องอยู่ที่ขนาดที่ดิน
คือหลักๆอย่างนี้หลักๆ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเราลงทุนสมมุติไม่เยอะมากนะทำ
นะครับคุณฟ้า
ครับ
อพาร์ตเมนต์สิบล้าน
สิบล้าน
มันจะคืนทุนประมาณส่วนใหญ่แล้วนี่ไฮไลท์
อ่า
เลย
break even break even เลย
break even หรือจุดคุ้มทุนใช่ไหมเขาจะคืนทุนประมาณเท่าไหร่
ไม่ ถ้าจะให้ดีคุณอยู่ในแปดถึงเก้าปี
ครับ
วิธีคิดการคืนทุนก็คืออย่างนี้ครับถ้าสมมติวันนี้คุณลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณฟ้าลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสมมติลงทุนสิบล้านนะไม่ได้ไปกู้นะ
ครับสิบล้าน มีเงินตัวเองสิบล้านในกระเป๋าเนี่ยครับอือฮึ
ไม่ได้ไปกู้นะ อ่าสิบล้านลงปุ๊บเนี่ยสมมติว่ามีสิบห้อง พอจ่ายค่าเช่าห้องละ
ค่ะ
ห้องละ สี่พัน สมมตินะครับ
อ่า
ก็ได้เดือนละเอาเอาเอาเป็นสามสิบห้องแล้วกันได้เยอะหน่อย
สามสิบห้องดีกว่าเยอะหน่อย
นะครับจ่ายค่าเช่าเดือนละ สี่พัน สามสิบห้องถ้าคิดเต็มสามสิบนะคิดที่
แสนสอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะอยู่ที่แสนสอง หากค่าใช้จ่ายจิปาถะประมาณ
อ่า
สามสี่ หมื่นผมคิดว่าเหลือสักเดือนละ เก้าหมื่น
อืม
แปดหมื่นนะเล็กๆกลมๆก็ได้อ่า
อ่าเก้าหมื่นแปดหมื่นคูณสิบสอง สิบสอง แปด เจ็ดสองก็ปีละ เจ็ดแสนสอง
อ่า
ถ้าคุณลงสิบล้านคุณก็ได้กำไรไอ้คุณได้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งดีกว่าแบงก์อีกนะ
ดีกว่าแบงก์แต่ถามว่าเทียบกับถ้าคุณจะไปลงทุนในกองทุนอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย
เออ ซื้อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
คุณต้องตัดสินใจเองอันนี้เราเราคงไปไปบอกไม่ได้ว่ามันคุ้มกว่าหรือเปล่าแต่ว่า
ครับ ครับ
พอผ่านไปประมาณสิบกว่าปีที่มันก็จะเป็นของคุณน่ะ
แต่มันก็มีนี้นะฮะคือเราคิดว่าเราลงทุนไปแล้วบางทีสี่ห้าปีเราต้อง renovate ต้องมีงบตรงนี้ด้วย
อ่าอย่าลืมอย่าลืมเผื่องบตรงนี้ไว้
เพราะอันเนี้ยหลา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 ยท่านลงทุนลืมไหมว่าอาคารเราใช้ไปสี่ห้าปีมันก็มีความเก่าสีลอกนะครับ
สีลอกบ้างเฟอร์นิเจอร์เริ่ม
เก่า
อ่า
เก่า
แล้ว
ไฟเก่า
บ้าง
โบราณการตกแต่ง
ครับ
ใช่มีคนสร้างอาคารขึ้นมาใหม่มาแข่งกับเราเสมอเราก็ต้อง renovate ให้มันดี
ครับ อืมเราก็ต้องทำการตลาดใหม่แต่จริงๆแล้วผมว่ามันมัน value มันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วละครับ
ครับ
นะฮะ
นะเพราะฉะนั้นผมอยากเรียนอย่างนี้ครับถ้าลงในรายละเอียดเนี่ยคือบางครั้งมันตอบคำถามอย่างเงี้ยมันห้วนแล้วมันสั้นไป
อืมค่ะ
ต้องเห็นภาพ
นะครับในเบื้องต้น
อืม
ส่งแปลนนะครับ
ค่ะ
ข้อมูล
ส่งข้อมูลส่งโฉนดอะไรต่างๆมาที่นะครับ
ครับ
มีคำถามอะไรใส่มาเลยครับ
Facebook ก็ได้นะครับ Facebook นะครับ slash dotvzz นะครับหรือว่า
ครับ อีเมลนะครับ
อีเมลของเรานะครับ dotvdotvzz at gmail
ครับ
นะครับ com นะครับส่งมาเลยก็ได้เราพร้อมที่จะตอบตลอดเวลาครับ
อย่าลืมนะครับส่งความต้องการด้วยว่าอยากอยากจะเก็บเอาไว้หรืออยากจะตัดขาย
ใช่แล้วก็
อันนี้มีผลสำคัญต่อการที่จะคิดว่าเราจะทำโปรเจกต์อะไรดีด้วย
แล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเงินแหล่งเงินที่มาเนี่ยเราจะกู้เขาไหมเพราะว่ามีเรื่องของดอกเบี้ยนะครับเรื่องเรื่อง
ใช่
ค่ะ
ของว่าต้นทุนอย่างแรกคือที่ดินเนี่ยเราจะซื้อเขาหรือว่าเรามีอยู่แล้วแล้วที่สองคือเงินลงทุนเนี่ยเราจะควักเองไหมหรือว่ากู้แบงก์เพราะว่าการเพราะว่าธรรมชาติของการลงทุนเนี่ยการได้ควักเงินตัวเองกับกู้แบงก์ก็ไม่เหมือนกันการคิด
ใช่
เอ่อ
นะครับ
แล้วถ้าไม่สะดวกทางอีเมลเนี่ยจะเป็นทางทางแฟกซ์นี้ได้ไหมคะ
อืม อ่าได้ครับได้ได้
ได้
เอ่อ
นะครับ
เบอร์เบอร์แฟกซ์เราเบอร์อะไรนะ
ถ้างั้น ค่ะ
เบอร์แฟก
ได้ครับ
ที่ออฟฟิศคุณเบอร์อะไรครับ
เออผมก็ลืมครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาเอาเป๋าตังค์
โอเคครับศูนย์สองครับศูนย์สอง เก้าเก้าเจ็ด สอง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 นะครับ
อ่า
นะครับต่อ
เก้าเก้าเจ็ด
ครับสอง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 ครับต่อสามสี่สามห้ามาที่มหาลัยผมครับผมจะลำบากไหมครับเนี่ย
สอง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  ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อมาที่มหาลัย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางเดี๋ยวทางทีมงานกำลังกำลังหา
รังสิต
ค่ะ
ให้นะครับอ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
อ๋อมีมี
เพราะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณฟ้าเดี๋ยวระหว่างระหว่างรอเบอร์โทรศัพท์คือถ้าจะกู้นะผมแนะนำสมมติถ้าคุณต้องลงทุนสิบล้านถ้าคุณกู้เกินครึ่งหนึ่งคือกู้ห้าล้านมันจะไม่ใช่เสือนอนกินนะมันจะเป็นเสือนอนกินกระ
ค่ะ